ดินดีปลูกอะไรก็งามค่ะฮกหลงนะคะโอ้สีสวยมากเลยนะคะ นี่เพิ่งแยกกระถางออกมานะคะ ติดเร็วมากๆเลยค่ะ ต้นสดชื่นไม่เหี่ยวง่าย สักหนึ่งช้อนชา ช้อนเล็กแบบนี้นะคะ โรยรอบๆเลย โตแล้วแตกกอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel ค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาขยายพันธุ์ไม้มงคลแบบง่ายๆนะคะ บอนสีนะคะฮกหลงนะคะทำยังไงให้แตกกอเร็วโตไวนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ พร้อมกับวิธีการกระตุ้นรากให้เขาแตกกอใหญ่ๆสวยๆนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ทุกท่านเลยค่ะ มือใหม่ก็ทำได้นะคะ วิธีไหนเดี๋ยวเราไปรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยค่ะ ดินดีปลูกอะไรก็งามค่ะฮกหลงนะคะโอ้สีสวยมากเลยนะคะ นี่เพิ่งแยกกระถางออกมานะคะ ติดเร็วมากๆเลยค่ะ ต้นสดชื่นไม่เหี่ยวง่าย ก่อนที่เราจะไปทำปุ๋ยบำรุงนะคะ กระตุ้นการแตกรากเนาะเรามา ขยายพันธุ์ต้นบอนตระกูลฮกหลงกันก่อนเลยนะคะ มีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมก็เตรียมกระถางเลยนี่แม่จิ๋มจะปลูกครั้งเดียวเลยนะคะ ใช้กระถางใหญ่แล้วก็ทรงสูงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรูระบายน้ำแบบนี้ค่ะ วันนี้ง่ายค่ะ จะพาคุณผู้ชมปลูกแบบดินถุงนะคะ มือใหม่นี่ไปซื้อดินถุงมาปลูกได้เลยงามเหมือนกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องผสมดินเองค่ะ อันนี้ที่เราไปแยกมาจากกระถางแม่นะคะนี่ ได้มาแบบนี้เราก็มาลงกระถางกันเลยค่ะ ส่วนดินที่ใช้นะคะสำหรับคุณผู้ชมมือใหม่นะคะ ต้องดูนิดนึงว่าดินที่เราไปซื้อมาเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ต้องเลือกดินที่มีคุณภาพนะคะ นั่นก็คือจะมีดินเยอะหน่อยนะคะ ดินร่วนค่ะ ก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะ ผสมแล้วแหละ จะมีเอ่อพวกใบไม้ต่างๆ ใบก้ามปูนะคะ ซึ่งจะเป็น ธาตุอาหารของต้นไม้เวลาเราปลูกไปนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสภาพดินกันว่าดินแบบไหนที่แม่จิ๋มบอกว่ามันดีไม่ดีนี่ค่ะ ถ้าแบบนี้ดินใช้ได้เลยนะคะเนี่ยดินร่วนดีมากๆนะคะ ปลูกต้นไม้งามค่ะ เพราะว่าอย่าง บางร้านนะคะ จะมีแบบว่าขุยมะพร้าวเยอะมากๆ แบบนั้นไม่ดีนะคะ มันจะ ร่วนเกินไปเนาะก็เหมาะสำหรับ พืชบางชนิดนะคะที่ไม่ต้องการใช้ดินมาก แต่บอนนี่เขาต้องการดินด้วยนะคะ ถึงจะเจริญงอกงามแล้วก็แตกกอดีค่ะอ่าเราเลือกดินได้แล้วดินสภาพดีแล้วคุณผู้ชมก็ จะรองกระถางด้วยถ่านหรือว่ากาบมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือว่าเศษไม้ใบหญ้าก็ได้นี่ เมื่อเช้าเพิ่งจะเสียหญ้าไปนะคะแม่จิ๋มจะใช้หญ้านี่แหละ รองก้นกระถางนะคะ นี่แม่จิ๋มทำปุ๋ยหมักไว้นะเอาเศษไม้ต่างๆมารวมๆกันเป็นกองแบบนี้นะคะพอย่อยสลายนะเนี่ยเขาจะค่อยๆย่อยสลายค่ะ ก็จะมีดินเนี่ยได้ดินนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ย แม่จิ๋มก็จะนำไปปลูกต้นไม้นะคะ อ่ะได้เศษหญ้าแล้วไปลองก้นกระถางกันเลยค่ะ อ่ะเมื่อกี้เดินไปเอาเศษหญ้ามานะคะคุณผู้ชมวางเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพอเขาย่อยสลายไปเขาจะกลายเป็นปุ๋ยนะคะจะเป็นเศษไม้ใบไม้อะไรก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็เทดินลงไปเลยจ้ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพดินเขาจะดีมากเลยนะเนี่ย ปลูกต้นไม้งามค่ะ แต่ถ้าเราจะผสมดินเองนะคะเขาใช้ดินร่วนปนทรายก็ได้นะคะผสมขุยมะพร้าว สักหน่อยนึงนะคะปุ๋ยคอกค่ะงั้นก็ปลูกได้เช่นกันค่ะ เตรียมดินแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรานำฮกหลงนะคะลงกระถางได้เลยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมทีนี้เราก็รดน้ำเลยนะคะส่วนน้ำนี้เวลาเราปลูกต้นไม้ใหม่ๆนะคะควรที่จะเติม นี่ค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยี่ห้อใดก็ได้นะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง ฝาค่ะเพื่อทำให้ต้นเอ่อที่เราย้ายมาเนี่ยค่ะสดชื่นนะคะไม่เหี่ยวง่ายนั่นเองนะคะนี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะสำหรับหน้าร้อนนะคะคุณผู้ชมสามารถนำผสมกับน้ำนะคะได้ทุกวันเพื่อที่จะรดต้นไม้นะคะจะได้สดชื่นนะคะนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆที่นำมาเสนอคุณเสนอแนะคุณผู้ชมนะคะอีกอีกแบบหนึ่งที่แบบง่ายๆเลยค่ะสำหรับการดูแลต้นไม้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเรามารดต้นไม้กัน เท่านี้เราก็จะได้ต้นไม้กระถางใหม่แบบงามๆสวยๆเลยนะคะ รอให้เขาแตกกอ เอ่อ หลังจากที่ปลูกลงกระถางไปนะคะ สักประมาณเจ็ดวันนั่นคือหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วค่อยมาให้ปุ๋ยค่ะ เพื่อเร่งการแตกยอดแตกกอนะคะ คุณผู้ชมมีสูตรไหนก็ใช้ได้ตามสะดวกเลย หรือว่าจะเป็นสูตรที่แม่จิ๋มแนะนำเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้ววางไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ สัก สองสาม วันค่ะ รอให้เขาติดก่อนปรับสภาพระหว่างดินแล้วก็อากาศก่อนนะคะ คุณผู้ชมสามารถจะเลี้ยงแดดลำไรหรือว่าในร่มก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะให้สีเข้มนิดนึงก็ควรที่จะโดนแดดนิดๆนะคะ นี่จะเป็นเทคนิคดีๆที่นำมาเสนอแนะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะคะ มือใหม่ก็ปลูกได้เช่นกันค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราย้ายกระถางปลูกไปแล้วนะคะ เจ็ดวันให้ฮอร์โมนยังไงเพื่อเป็นการกระตุ้นรากให้เขาแข็งแรงโตเร็วนะคะ ทำให้แตกกอเร็ว ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ นี้จะดีต่อระบบรากค่ะ จะไปกระตุ้นรากนะคะ สำหรับพืชที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ วันนี้แม่จิ๋มจะพาปลูก ต้นบอนนะคะ ไม้มงคลนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ไปกระตุ้นรากค่ะ เพื่อที่จะให้เขาโตเร็ว รากแข็งแรง เพื่อที่จะได้แตกกอแตกยอดเร็วๆนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ นี่เขาจะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะ ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆนะคะ ติดเร็วเขียวงามค่ะ หนึ่งฝานะคะ เท่านี้เราก็ไปรดพืชผักที่ต้องการกระตุ้นรากทำให้รากแข็งแรง หรือบอนสีไม้ดอกไม้ผลได้ทุกชนิดเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปบำรุงนะคะ กระตุ้นรากนะคะ นี่จะเป็นกระถางใหม่ทั้งนั้นเลยที่แยกออกมานะคะ ขยายพันธุ์ทั้งนั้นเลยค่ะ มีทั้งลิ้นมังกรนะคะ ครีบปลาวาฬ มีหลายสายพันธุ์ค่ะเนี่ย นี่จะเป็นลิ้นมังกรแคระนะคะ นี่ค่ะ ทำยังไงให้เขาสีสดนะคะ รากเขาเดินดี นี่ก็จะเป็นตระกูลอโกนิมานะคะ ก็เลยจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมกันก่อนเลยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเนี่ยขยายพันธุ์ไว้เยอะค่ะ นี่ก็ขยายพันธุ์ใหม่เหมือนกันนะคะ นี่เริ่มที่จะแตกยอดขึ้นมาแล้วเร็วมากๆเลยค่ะ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะเนี่ยลงกระถาง ทำแบบง่ายๆบอนสีนะคะ แตกเร็วมากๆนะคะ นี่จะเป็นตระกูลเอ่อเขาเรียกว่ากวนอูนะคะ สีขาวจะเป็นกวนอิมนะคะน้ำแม่จิ๋มก็เพิ่งจะขยายพันธุ์เหมือนกันค่ะ แยกออกมาจากกระถางใหม่นะคะ กวนอูนะคะ ถ้าเลี้ยงเขาไว้ในร่มนะคะ สีเขาจะออกแบบ เอ่อซีดนิดนึงเนาะก็แล้วแต่ชอบนะคะ ว่าชอบสีแบบไหนนะคะ ถ้าไว้กลางแดดนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาโดนแดดนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นนะคะ เนี่ย แต่ว่าอย่าโดนแดดจัดนะคะ ใบเขาจะไหม้เลยค่ะ ฮอร์โมนที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะ คุณผู้ชมก็ รดลงไปเลยค่ะ ราดรดทางดินเลยนะคะ หรือว่าจะใส่บัวรดน้ำก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้อาทิตย์ละสองครั้งค่ะ เพื่อเร่งการให้เขาแตกยอดแตกกอใหม่เร็วๆนะคะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชม ครีบปลาวาฬนะคะ นี่แตก หน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ เราก็จะได้อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็กระถางเริ่มเล็กนะคะ เราก็สามารถขยายพันธุ์ได้อีกนะคะ โป๊ยเซียนค่ะ นี่ลิ้นมังกรแคระนะคะ นี่รดเลย หรือเราจะใส่บัวรดน้ำนะคะ รดทางใบได้เลยค่ะ ที่เขาโตแล้วแตกกอแล้วนะคะ หน่อเริ่มแตกออกมาใหม่แล้วนะคะ นี่แสงเงินแสงทองค่ะ ตระกูลอโกนิมานะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ คุณผู้ชมถ้าไม่ใช้แบบน้ำ คุณผู้ชมสามารถใช้โรยได้นะคะ นี่ ประมาณสักหนึ่งช้อนชา ช้อนเล็กแบบนี้นะคะ โรยรอบๆเลย นี่จะเป็นกวนอิมนะคะ คุณผู้ชมใบใหม่แตกออกมาแล้วค่ะ แต่ออกมาเร็วมากๆเลยนะคะ และนี้จะเป็นละอองดาวค่ะ อันนี้ชำนะคะ โรยเลย เป็นวิธีการ เร่งกระตุ้นรากนะคะ ให้เขาหาอาหารได้เร็วเพื่อที่จะโตแล้วก็แตกหน่อแตกกอไวๆค่ะ แบบง่ายๆนะคะ รดน้ำตามนะคะ ก่อนที่จะรดน้ำค่ะ เติมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ประมาณหนึ่งฝากะเอาก็ได้จ้ะ คุณผู้ชมสะดวกวิธีการให้ปุ๋ยแบบไหนนะคะ ฮอร์โมนกระตุ้นแบบไหนก็เลือกได้ตามสะดวกเลยนะคะ นี่ค่ะ แยกออกมาไม่ถึงอาทิตย์นะคะ แตกยอดแตกใบงามมาก นี่ค่ะ กวนอิมนะคะ โอ้โห ได้ใบใหม่หน่อใหม่แล้วนะคะ นี่กำลังแตกขึ้นมาใหม่อีกค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้ทุกท่านเลยนะคะ ทำเลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ เป็นไงคะ คุณผู้ชมไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สำหรับการปลูกแบบบ้านๆขยายพันธุ์แบบบ้านๆนะคะ สามารถขยายพันธุ์ได้ออกไปเรื่อยๆค่ะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ